ว่ายตายเกิดอีก ดังนั้นเนี่ยการยกมือไหว้เป็นการลดอัตตาผมบอกเลยว่าท่านผู้รู้สูงสุดจิตจักรวาลมาบอกผมเลยนะ ว่าให้ผมยาวผมเอาอย่างนี้ เอาไว้เดี๋ยวมีโอกาสจะเล่าปฏิปทาการปฏิบัติให้ฟังผมเดินลงถ้ำทำอะไรมาเยอะนะ เมื่อก่อนผมไม่ตัวขาวอย่างนี้หรอก หน้าแก้มตอบผอมดำไปหมดเลยเพราะว่าผมทรหดวิกฤตอยู่กับการปฏิบัติอย่างนี้เพราะ ผมต้องการพ้นเหมือนกันแต่พอพ้นไปแล้วสิ่งที่เรียนรู้มาผมบอกมันใช้ไม่ได้มันไม่ใช่เรื่องนั้นเราไม่ไปปรามาสตำรานะคุณแม่นะฮะตำราเก็บเอาไว้ผมลองทุกอย่างครับผมเกิดมาเพื่อรื้อสัตว์ขนสัตว์ นะ คือเรื่องยิ้มจี๊ดจี๊ดจี๊ดยกมือไหว้เป็นการลดอัตราเล่าให้ฟังก่อนแล้วเดี๋ยวอยากขอให้ท่านทำแล้วผมจะหันหน้าไปเดียวกับท่านแล้วก็ถ่ายแล้วผมจะเอาคลิปเนี้ยสั้นๆสัก 2-3 นาทีเนี่ยไปลง YouTube ทำนะครับผมคือชาติหนึ่งได้มาทำกันแล้วเนี่ย หากจะมาอายมันอายเพื่ออะไรล่ะครับผมมันไม่เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมา คือที่ผมทำเมื่อก่อนเนี่ย สมมติว่าเราขึ้นรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะฮะเขาก็มาจอดรับ พอไปส่งปลายทางลงรถเท่าไหร่ครับ20บอกขอบคุณนะครับคุณน้องที่มาส่งถ้าไม่มาส่งเนี่ยโอ้โหผมเดินตากแดดแย่เลยเห็นไหมเป็นการทอดไมตรีไปหาเขาที่เป็นความสง่างามครับนี่พระท่านมาสอนผมในนิมิตเลยนะครับเวลามานะครับชัดแจ๋วผมเห็นเหมือนตาเห็นนะครับผมไม่ใช่ แบบนี้กระจอกมากมันต้องออกไปอย่างนี้เลย ทรงฌานสี่ออกไปเลยครับผมที่นั่งได้ไม่จริงเดี๋ยวมีเวลาจะเล่าเรื่องสมาธิเขาฝึกอะไรกันให้ฟัง นี่เอาเรื่องปัญญาก่อน พอไปกินข้าวป้าขายอะไรสมมติในร้านในโรงพยาบาลดีนะ ป้าเอาแกงเขียวหวานไก่ไข่พะโล้โลกเท่าไหร่ครับ35 บาทขอบคุณครับป้าโอ้โหถ้าป้าไม่มาขายผมเดินไปข้างนอกฝนตกแย่เลยเป็นการทอดไมตรีทำแรกๆมันยิ้มยิ้มรู้สึกเขินๆหน่อยไปเจอเพื่อนร่วมงาน สวัสดีครับไม่ต้องยกมือไหว้ก็ได้สวัสดีค่ะ ทอดไมตรีไปเลยคุณแม่นะสวัสดีค่ะเป็นการรักษาอารมณ์ของเราให้ผ่องใสเข้าใจไหมครับไม่ต้องยกมือไหว้ก็ได้ดีกว่าไปนั่งแผ่เมตตา ขอให้เจ้ากรรมนายเวรสัตว์ทั้งหลายมีความสุขโธ่มันก็นั่งคิดเอาคิดเอานี่ภาคสนามเลยอย่างนี้ครับนี่อย่างที่ผมไหว้ท่านนะผมจบจิตผมก็ต้องไหว้คนหมาผมนั่งไหว้หมาเดินมาบอกสวัสดีครับหมา สวัสดีครับหมา บางทีมันมาแล้วแต่สวัสดีครับหมาก็ตกใจถอยหลังมาเห็นแล้วตัวเท่าบอกสวัสดีครับหมา ผมก็เรียกมันมา แปลกนะไอ้หมาตัวเมียเนี่ยนมยันยานนมเป็นแถวๆผมเล่นกับมัน เรียกมาดูผมเอามือจับนมเล่นๆมันชอบมามีจักรจีบอกอาจารย์ขาจักรจีผมจับนมหมาเล่นเชื่อเลยครับ ถ้าตัวผู้ก็จับไข่หมาเล่นนะผมจับเลย ลูกศิษย์ผมบอกโอ้โหท่านอาจารย์เล่นกับหมา ผมเนี่ยมีหมาเป็นฝูงครับจรจัด ผมนอนเล่นกับมันไปเลยมันดีเพราะผมไม่มีอะไรทำแล้วจะทำอะไรกินนอนอย่างเดียว ยกมือไหว้ เปรียบเสมือนการรักษาอารมณ์ใจผมใสผมยังมีคลิปบอกว่า นะวิธีระงับความโกรธแบบเด็ดขาดนอกตำราให้ยกมือไหว้ยิ้มจีจีจีซีมันบอกยิ้มจีจีซีซีมีแต่ได้ไม่มีเสียต้องใส่หัวหน่อยไอ้แป๊ะมันเลียนแบบหมดเก็บเลยไม่ทำยิ้มจีจีซีซีก็ยังไปสอนลูกเขาน่ารักมากเด็กแล้วทำตามยิ้มจีจีซีซี นะครับดังนั้น การยกมือไหว้ยิ้มจีจีซีเนี่ยเป็นการรักษาอารมณ์ให้ผ่องใส และอีกหน่อยมันเป็นการลดอัตตามานะไม่ต้องไปฝึกสมาธิไม่ต้องไปทำฌานไม่ต้องไปดูจิตดูกายไปทางจิตธรรม เพราะมันผ่องใสมันมองไปหาใครมันเหมือนกับว่าเอ้ยเราไม่ได้มีศัตรูไม่ทะเลาะใคร ความเมตตาจะเป็นการปรุงแต่งเกิดขึ้นเรียกว่าแผ่เมตตาอย่างนั้นอย่างนี้อินพรหมยมยักษ์ทั่วจักรวาลแผ่เมตตาจริง10 นาทีพี่ว่าจริงไหมไปอ่านหางว่าวจบแบบอินพรหมยมยักษ์เจ้าเอ่ยชื่อมาตามสมมติโอ้โหมันกลัวคุกเข่านานหน่อยจบที่เมตตาเอาอย่างนี้ดีกว่าพรุ่งนี้เช้าผมเจอปุ๊บไปซื้อกล้วยแขกป้ากล้วยแขก20ขอบคุณป้าที่ขายไข่ว่าอร่อยจริงป้าแปลกใจทำไมมาไหว้คนขายกล้วยแขกเราอยากไหว้เขาไม่ไหว้ต่อก็เรื่องของเขาเราจะไปนิพพานในชาตินี้ทำเถอะแล้วสังคมในที่ทำงานมันจะมีความสุขทุกคนเจอหน้ากัน <laughs> ยิ้มจีจีซีนะ ยิ้มจีจีซีซีเอาของอาจารย์แดงไปใช้ ไปสอนมากี่ที่ไม่ค่อยมีคนกล้าทำแต่ว่าเด็กนักเรียนเนี่ยได้ผล 100% ครับ ผมไปตามโรงเรียนมาเยอะมาก นะครับเด็กม.4 ม.5 เด็กประถมเนี่ยนะ ผมถ่ายคลิปมาเต็มเลยยิ้มจีจีซี เดี๋ยววันนี้ผมขอให้ท่านทำตามผมนิดนึงเดี๋ยวลองซ้อมดูก่อนนะ แล้วท่านจะพูดว่ายิ้มจีจีซีซีแค่นี้ลองยกมือพอผมบอกว่า นับ1 2 3บอกยิ้มจีจีซีซีมีแต่ได้ไม่มีเสียนะ ยิ้มนี่ซ้อมก่อนนะยิ้มจีจีซีซีมีแต่ได้ไม่มีเสีย มันได้จริงได้ความสุขด้วยต้องเอาอย่างนี้ก่อนนะครับไอ้ส่วนจะไปทำฌานสมาธิที่ปัญญาไปว่าทีหลัง อย่างนี้แหละแล้วมันจะหน้าขาวใสปิ้งบริสุทธิ์มันไปไหนมันเบิกบานหมดเพราะมันไม่คิดไปทะเลาะใคร ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิแผ่เมตตาพอเลิกมาด่าอะไรก็เรามึงไม่มีศีลเท่ากูกูมีศีลแปดมึงมีศีลไอ้นั่นกินเหล้าคนอื่นเลวหมดกูดีอยู่คนเดียวเห็นไหมป้าจ๋า ยิ้มพอยิ้มจี๊ดมันลดอัตรานะอย่างอาจารย์แม่อายุ82เกิดไปไหว้เด็กรุ่นลูกอายุ40ใช่ไหมบอกเอาว่าไงลูกหลานนะเอาสวัสดีครับลูกหลานสบายดีเหรอครับไปเจอคนขายก๋วยเตี๋ยวกล้วยแขกนะถั่วต้มเอาถั่วต้ม10 บาทจ้ะ ผมเนี่ยฝึกนี้จนชินนะพระท่านมาสอนผมในนิมิตมาทุกคืนเลยตี 2ออกไปท่านบอกมึงทำไปให้ผมยาวได้ก็ได้ผลจริงๆนี่คือส่วนหนึ่ง เป็นการลดมานะแบบดีเยี่ยม กว่าจะลงอสุภกรรมฐาน เห็นว่าซากศพเน่าไม่ใช่เราจนเน่าเละมันก็ยังยากเพราะอะไรเพราะยังท่านได้ไม่จริง อสุภกรรมฐานได้จริงต้องเข้าฌานสี่ เนี่ยมีศพขึ้นมาลูบคลำเล่นจับแล้วมีกลิ่นจริงๆมันหมอมึงไปผ่าศพเน่าๆมันต้องรู้สึกจริงๆอย่างนั้นเลยไม่ใช่มานั่งนึกศพเน่าศพเละก็คิดบ้าๆบอฟุ้งซ่านเดี๋ยวก็เลิกไปแล้วก็ไปคุยโอ้ตอนนี้ พี่ไม่ค่อยมีราคาเลยค่ะ หนังโป๊หนังเอ็กพี่ไม่ชอบดูไม่ดีบอกอ้าวไม่มีราคาก็ดูดิผมเนี่ยดูทุกวันเลยมีเป็นระบ้าเป็นชุดเลยพูดเล่นครับ ไอ้นี่ผมเปิดเผยความลับเลยมาดูหนังโป๊เลยพูดเล่นพูดเล่น ดังนั้น ยิ้มจี๊ดจี๊ดซีดซีดเนี่ยมีแต่ได้ไม่มีเสียเดี๋ยวกล้องเนี่ยแม่เราใจขึ้นมาถ่ายตรงนี้นะฮะ แล้วผมจะหันหน้ามาทางเดียวกับท่านแล้วเวลาเอาคลิปไปเผยแพร่เนี่ยมันก็จะมีพวกท่านไงครับ ตรงนี้อาจจะกินเวลาประมาณสัก นาทีหนึ่ง ผมขอเรียนถามสังคมอนุญาตฮะ จะมีคลิปนี้ผมจะอัปโหลดเองว่ายิ้มจี๊ดจี๊ดซีดกับโรงพยาบาลราชบุรีประมาณนั้น นะฮะ จะได้เห็นหน้าความหล่อความสวยอะไรเยอะแยะเลย นะอันนี้เข้าใจนะฮะพอ ผมอาจจะหันมาอย่างนี้ที่ซ้อมก่อนนะ บอกว่าเอา1 2 3ยิ้มเจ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 มีแต่ได้ไม่มีเสียนะครับแล้วก็ทำอย่างนี้แหละ นี่มันมุกตลกบอก ยิ้มเจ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 มีแต่ได้ไม่มีเสีย เนี่ยแล้วค่อยถ่ายภาพแล้วตัดที่ไปแต่ก่อนอื่น ภูมิกับก็บอกอาจารย์ขาต้องรอหน่อย ผมไม่ชอบอย่างนี้ผมไม่เคย ผมอยู่มหาลัยเด็กมันชอบนะเรียนฟรีผมไม่เครียดไอ้วงซิมโฟนีเรียนแล้วมันเครียดนะมันเป็นดนตรีสุดยอดของโลกนะ มันเป็นวงซิมโฟนีมันเรียนสุดยอด ครับเอาละตอนนี้ก็มันไม่เข้าใจกันนะฮะเดี๋ยวขอซ้อมก่อนเอารอบนี้เป็นรอบซ้อมนะครับพอผมรับ1 2 3ตอนนี้ซ้อมผมหันหน้าหาท่านแต่เดี๋ยวเวลาจริงๆผมจะหันหลังให้ท่าน ครับพอบอก1 2 3ก็บอกยิ้มเจเจเซเซมีแต่ได้ไม่มีเสียแล้วก็ เยี่ยม เรารักต้องเรียนรักษา นะครับ1 2 3ยิ้มเจเจเซเซมีแต่ได้ไม่มีเสีย โอ้โหขอบคุณนะครับ เอาละคราวนี้ของจริงผมจะมายืนตรงนี้ แม่ถ่ายนะ
ค่ะ
ถ่ายไว้เลยนะฮะ
ค่ะได้
นะครับก็ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมได้รับเกียรติมาบรรยายธรรมะที่หอประชุมโรงพยาบาลจังหวัดราชบุรีนะครับวันนี้คือวันพุธที่ 26 มิถุนายน ปีพ.ศ. 2556 ก็จะชวนญาติธรรมนะครับยิ้มจี๊ดจี๊ดซีดซีดมีแต่ได้ไม่มีเสียดังที่ได้เรียนให้ทราบแล้วว่าการยิ้มจี๊ดจี๊ดซีดซีดเป็นการปฏิบัติธรรมแบบลดสั้นตัดตรงอย่างหนึ่งเป็นการรักษาอารมณ์ใจให้ผ่องใส แล้วมันก็ไม่ไปโกรธใครหรอกเพราะเราเป็นการทอดไมตรีไปหาคนรอบข้างมีแต่ได้ไม่มีเสียเข้าใจกันได้ยิ้มจี๊ดจี๊ดซีดซีดดีกว่าไปนั่งแผ่เมตตาขอให้คนนู้นคนนี้มีความสุขมันก็คิดแบบลมแล้งๆไปเรื่อยแต่อย่างนี้มันลงมือทำเลย เป็นการลดอัตตาเรารู้สึกว่ายกมือไหว้ไม่ต้องยกมือไหว้ก็ยิ้มยิ้มเป็นการทอดไมตรีไปหาเขาเราก็มีความสุขเขาก็มีความสุข ส่วนเขาจะไหว้ตอบหรือยิ้มตอบหรือเปล่านี่ไม่ใช่หน้าที่มันเรื่องของเขาเราทำเพื่อเหมือนกับใจรักษาไม่ได้จิตฝึกไม่ได้นะผู้โลกโลกรักษาอารมณ์ผ่องใสอันนี้เป็นสิ่งที่ดีงามเข้าใจกันนะครับนะครับเมื่อท่านเข้าใจจากนี้ไปภาพของท่านก็จะไปปรากฏในคลิป YouTube ที่กระผมอาจารย์DaengGuitarหรืออาจารย์กบฤทธิ์พลอัปโหลดขึ้นเองแล้วไม่ว่ากันนะครับถือว่าได้ขออนุญาตท่านแล้วนะครับ พอผมนับ1 2 3แล้วก็ยิ้มยิ้มพร้อมกันแล้วทำอย่างเมื่อกี้ครับ นะครับ1 2 3ยิ้มจี๊ดจี๊ดซีดซีดมีแต่ได้ไม่มีเสีย เจ๊แล้วมีที่รักษาผมเลยครับผม เอาละครับจากนี้ไปก็เรียนเชิญพักผ่อนสักครู่นะครับ10 นาที อย่าหนีไปไหนนะครับถ้าจะไปนิพพานนะครับในชาตินี้เดี๋ยว อีก2 ชั่วโมงหลังจะมันมากครับเมื่อกี้เรียกน้ำย่อยนะคุณแม่นะ2 ชั่วโมงหลังนี่เรื่องหนักๆนะครับเรื่องปัญญานะครับนี่ครับต่อไปครับเชิญทานอาหารครับ ขอบคุณครับ